จากณัฐนะครับ วันนี้นะครับมีรถมารีวิว1คันนะครับ สภาพสวยๆเลยประมาณ 80% นะรถคันนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่น L2808 dt นะครับ28 แรงม้านะครับก็เป็นรุ่นน้องของ L3408 ครับใครที่ต้องการลดงบประหยัดนะครับตัวนี้ราคาเพียง 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทลดไปเลยนะครับเอาไป 165,000 บาทไปตามสภาพนี้เลยนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังไปช่างยันครับ ตัวนี้ยางหลังนะครับเต็มๆเลยนะครับยางหลัง 95% นะครับไฟท้ายก็มีแตกนะครับขายตามสภาพนี้นะครับส่วนใครที่ต้องการเก็บงานเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับตัวนี้ใช้งาน 4,100 ชั่วโมงนะครับ รถสวยๆสีเดิมๆครับเจ้าของเดิมก็มีเก็บสีล้อมาบ้าง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับพวงมาลัยจะเป็น power ครับ ลุยลมลุยน้ำได้สบายๆครับ อันนี้ทดสอบโดยช่างยันนะครับ ก็ได้มาสภาพนี้ครับก็ขายไปตามสภาพนี้เลยนะครับราคาย่อมเยาเลยนะครับรถจดทะเบียนปี 50 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวดูงานดันดีกว่าครับมันหล่มนะครับมันหล่มมากนะครับ ก็วิ่งให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ขับเทสให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับรถสีสันเดิมๆสวยๆนะครับยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับคันนี้นะ28 แรงม้านะครับจากค่ายคูโบต้านะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากได้ไปไว้ใช้งานนะครับ ถือว่าเหมาะเลยนะครับ 4 wheel ใช้งานได้ปกติครับสำหรับ 28 แรงม้านะครับ ไปดันไร่นะครับไถสวนนะครับหรือว่าไว้เก็บมันสำปะหลังนี่สบายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ L2808 สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับแล้วก็ถ้าเกินจากนั้นนะครับก็คิดค่าขนส่งตามระยะทางครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับก็จัดส่งให้นะครับใครที่สนใจนะครับผานจะเป็นผานใบ20 นิ้วนะครับ ผ่านเลย สวยๆครับท้ายสวยๆไม่ชั่วโมงความร้อนที่ปกติครับเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องหน่อยเดี๋ยวรอพี่ยันเปิดเครื่องนะฮะ เปิดเครื่องเปิดน้ำนะครับดูหม้อน้ำนะครับสักหน่อย น้ำทำงานครับ เครื่องนะครับ ก็พอใช้ครับสภาพเครื่องนะครับ ถือว่าโอเคครับรถเดิมๆสีสันสวยๆนะครับใครที่สนใจนะครับจากราคา 175,000 บาทนะครับรับส่วนลดไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเหลือ 165,000 บาทผมให้เบาะใหม่ด้วย1ตัวนะครับขายตามสภาพการรีวิวการใช้งานจริงนะครับรถก็จะมีเช็คระบบไฟให้เพิ่มเติมนะครับส่วนไฟท้ายก็เดี๋ยวหามือสองใส่ให้นะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ